สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่เพียวนะสนองนงประสุกุสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะนะครับผมสำหรับในมื้อนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมอากาศดีนะครับผมมีแดดออกนะครับอากาศเย็นสบายดีนะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเอามื้อนี้กันนะครับเพื่อนๆเนาะวันที่เจ็ดแล้วนะครับเนาะวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากะสีมาพอกับเพื่อนๆนะครับเนาะเฮากะสีมาเบิงเลขนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสีมาเบิงเลขในสูตรนี้ก็คือมาครบสองตัวล่างนะครับเพื่อนๆเป็นสูตรใหม่แล้วก็เฮากะสีมาเทียบชนกับสูตรเก่าเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะในสูตรเก่าของเฮานั้นนะครับผมมันก็เป็นเลขสองสูตรชนเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสีมาเบิงเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นสูตรใหม่ของเฮานะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเฮาสีนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับผมเดินมาหลายงวดแล้วนะครับผมเป็นเลขหกตัวนะครับเป็นเลขมาครบสองตัวล่างนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเฮากาสีมีคำเตือนให้เพื่อนๆเนาะนะครับผมไปดูคำเตือนก่อนเนาะ นะครับผมคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เท่านั้นเพราะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขอให้ทุกคนโชคดี จากช่องนาบุญ Channel นะครับ นะครับผมเนาะเฮากาสีมาเบิงเส้นทางการโตการเดินทางของตัวเลขจักหน่อยนะครับผมเส้นทางการเดินของเขานั้นนะครับเดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดนะครับเนาะสิบงวดคือกันนะครับผมในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับผมในตัวเลขที่เฮาประมวลผลออกมานี่สิได้เลขหาหกตัวนะครับได้เลขหกตัวเป็นเลขมาครบสองตัวล่างเนาะหกตัวนี่ก็หลายเด้นะครับเนาะเพราะว่าหก ห้า สามสิบนะครับผมถ้าจับคู่กันจะได้สามสิบคู่นะครับเลขหกตัวนี้จับคู่กันได้สามสิบคู่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในงวดที่แรกนะครับผมเฮาเสียเบิ่งเส้นทางจักหน่อยเนาะนะครับผมในงวดที่แรกนี่นะครับเนาะมันก็ประมวลผลมาแล้วได้เลขหกตัวนะครับเนาะแล้วก็เลขออกไปที่แปดสามนี่ครับได้เฮาได้ไปที่สอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์นี่ครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์เนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่เลขออกไปที่แปดสามนะครับแปดสามนี่นะครับเลข แปดกับเลขสามนี่มานะมาออกมานะครับ มาเข้าคู่แปดสามนะครับเนาะเข้าคู่แปดสามนะครับแล้วก็งวดต่อมานี่ได้ประมวลผลออกไปที่ได้ไปที่เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม ห้านะครับเนาะนะครับผมแล้วก็จับคู่กันได้สามสิบคู่นะครับเลขออกไปที่เจ็ดห้าก็เข้าคู่เจ็ดห้านี่ครับเนาะเจ็ดห้านะครับ เลขในสูตรนี้ก็สิจับวินกันนะครับนะจับวินกันทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วกาบานที่นี่ในงวดต่อมาได้เก้าสองได้เก้าศูนย์สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับเลขออกไปที่ห้าศูนย์นะครับมาคู่ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์นี่เนาะนะครับผม จะอยู่ในสามสิบคู่นี่แหละนะครับเนาะแล้ววันที่นี่นะครับเนาะงวดต่อมาได้หาหกแปดศูนย์หนึ่งสามนะครับเนาะแล้วเลขออกไปที่หนึ่งหาเข้าคู่หนึ่งหาครับหนึ่งห้านี่เนาะนะครับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็งวดต่อมาเนาะนะครับผมได้ไปที่เก้าศูนย์สองห้า เก้าศูนย์สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับเนาะเลขออกไปที่เจ็ดศูนย์เข้าคู่เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์นี่เนาะนะครับ ถ้าเขาจับคู่กันก็สามสิบคู่ก็หลายอยู่เด้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเราบานที่นี่งวดต่อมาก็ได้ไปที่หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่นะครับ หกเจ็ดเก้าหนึ่งสองสี่นี่การนะครับผมเนาะเลขออกไปที่หกสี่กับเขาคู่หกสี่นะครับหกสี่นี่เนาะนะครับ นะครับเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนเนาะในงวดต่อมานะครับก็ได้ไปที่ห้าหกแปดศูนย์หนึ่งสามนะครับห้าหกแปดศูนย์หนึ่งสามเนาะเลขออกไปที่ศูนย์แปดนะครับเข้าคู่ศูนย์แปด นะครับเข้าคู่ศูนย์แปดนี่เนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ ประมวลผลได้ไปที่ สอง สอง หนึ่งสองสี่หกเจ็ดเก้านะครับแล้วก็เลขออกไปที่หนึ่งสี่นะครับเข้าคู่หนึ่งสี่เนาะนะครับเพื่อนเนาะเข้าคู่หนึ่งสี่แล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลมาได้ไปที่เจ็ดแปดศูนย์สองสามห้าเลขออกไปที่ห้าแปดเข้าคู่ห้าแปดนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับงวดล่าสุดนี่นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับเนาะเลขออกไปที่สี่เจ็ดเข้าคู่สี่เจ็ดนี่ครับเพื่อนเนาะ นะครับผมกะเดินเข้ามานะครับเพื่อนเนาะนะครับผมหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนะครับเนาะสิบงวดนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเพื่อนเนาะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเฮาสิมาประมวลผลไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้สิได้เลขเป็นตัวใดนะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวนี้เดินมาสิบงวดนะครับในงวดนี้สิได้เป็นตัวใดนะครับตำแหน่งที่เฮาเอามาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็สิมากเลยนะครับเนาะนะครับตำแหน่งที่เราเอามาประมวลผลนั่นนะครับเพื่อนๆเนาะตำแหน่งที่หนึ่งคือหลักแสนนะครับเนาะหลักแสน นะครับผม สองครั้งนะครับเนาะแล้วก็หลักพันหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็หลัก สิบครั้งที่สอง หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับเนาะแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่นะครับเนาะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็นะครับผมบวก สี่คงที่นะครับเพื่อนเนาะแล้วก็ x นะครับเนาะแล้วก็บวกหนึ่งนะครับเนาะ บวกหนึ่งนะครับบวกสองนะครับแล้วก็บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะมันจะได้เป็นที่ไหนบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะครับถ้าสี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกสองได้สองนี่ครับเนาะได้สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สองเนี่ยนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเฮากาสีมาประมวลผลไปเลยเดี๋ยวเฮาขีดจักหน่อยนะครับเนาะเพื่อความชัดเจนขีดจักนิดหนึ่งขีดตัวเฮา mark นี่แหละนะครับเพื่อนๆเนาะขีดตัวเรา mark นี่แหละ นะครับเนาะเฮากาสี นะครับผมไปเลยนะครับเนาะทีละโตเลยเนาะทีละตำแหน่งเลยนะครับตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหลักแสนสองครั้งนะครับสองสองกับสี่เป็นสี่เอาสี่มาเลยนะครับสี่ นะครับเนาะ ตำแหน่งที่สองคือหลักพันคือเลขเจ็ดนะครับเนาะหลักพันคือเลขเจ็ด ตำแหน่งต่อไปหลักสิบล่างคือเลขเก้า นะครับตำแหน่งต่อไปหลักสิบครั้งที่สอง ก็คือเลขแปด นะหลักหน่วยครั้งที่สองคือเลขเก้านะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่ก็คือเลขหก นะครับ แล้วก็บวกสี่คงที่นะครับบวกสี่คงที่นะครับผมเลขตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะนะครับผมในตำแหน่งนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเท่ากับสี่บวกกันไปเลยนะครับเนาะสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปดแปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับเนาะเจ็ดเจ็ดบวกหกเป็นสามสามบวกสี่ก็สี่เป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดนะครับเพื่อนเนาะได้เจ็ด นะครับตัวที่หนึ่งได้เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วบวกหนึ่งนะครับเจ็ดแล้วบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งก็สี่เป็นแปดนะครับเนาะเป็นแปด นะครับแปดบวกสองนะครับแปดบวกสองจะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองนะครับศูนย์บวกสองก็จะได้สองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม นะครับสามบวกสองเป็นห้า ครับได้หานะครับเนาะได้ไปที่เจ็ดแปดศูนย์สองสามห้านะครับเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้นะครับผมได้ไปที่เจ็ดแปดศูนย์สองสามห้า นะครับเพื่อนๆทานะครับผมเจ็ดแปดศูนย์สองสามห้านี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮากะสิเอามาเทียบกับสูตรเก่าเฮานะครับสูตรเก่าของเรามันเป็นสองสูตรชนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ เราจะวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับเนาะเจ็ดแปดศูนย์สองสามห้านะครับเดี๋ยวเฮาสิวางใส่นี่ก่อนเนาะเจ็ดแปดศูนย์สองสามห้านะครับเพื่อนใส่นี่เลยนะครับเพื่อเฮาจะเทียบชนนะครับเนาะ เจ็ด แปดศูนย์ สอง สาม ห้านะครับเดี๋ยวเฮาสิเทียบชนนะครับเพื่อนๆเนาะเทียบชนในสูตรที่ เฮานำเสนอให้เพื่อนๆไปในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะก็คือเป็นสูตรนะครับเนาะเป็นเลขสองสูตรชนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนะครับผมคือสูตรนี้นะครับนี่นะครับมันเป็นสองสูตรชนนี่นะครับเนาะสองสูตรชนชนแล้วมานะครับเนาะมันชนกันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าชนห้าโตนะครับแล้วก็มาคู่หกสี่อันนี้ก็ชนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชนหกโตนะครับมาคู่ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดนี่เนาะมันชนนะครับตัวที่เขาวงสีแดงคือมันชนมากนะครับเนาะอันนี้สองสูตรชนชนไปที่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สามสี่นะครับมันชนหกตัวกับมาที่หนึ่งสี่นะครับมันได้อันนี้เจ็ดตัวอันนี้ก็เจ็ดตัวนะครับเนาะบานที่นี่นะครับเพื่อนในสูตรนี้นะครับมันก็ชนไปที่หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดนี่ห้าตัวนะครับชนห้าตัวนะครับมาคู่ห้าแปดนะครับห้าแปดนี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับมันก็ชนกันไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชนหกตัวนะครับเก้าศูนย์สามสี่หกเจ็ด นะครับมาคู่สี่เจ็ดเนี่ยครับมาคู่สี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดนะครับเนาะนี่นะครับทั้งสองสูตรไม่ใช่มาคู่กันแบบนี้แล้ววันสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับสูตรนี้หลุดนะครับเนาะสูตรที่สองนี่หลุดนะครับเพราะว่าเขาเติมเลขเก้าเข้าไปซื่อๆนะครับตามที่จริงแล้วมันจะไม่มีเลขเก้านะครับมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันจะมีเจ็ดตัวนะครับเขาสิบ่เติมเลขเก้าเข้าไปมันจะหลุดนะครับเนาะแต่ว่าสูตรที่เข่าก็คือสูตรที่หนึ่งนี่นะครับเนาะ สูตรที่เข้าคือสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับสูตรที่หนึ่งนี่นะครับ นะครับผมเลขสูตรที่หนึ่งนี่นะครับมันจะได้เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้เลขเจ็ดตัวนี่นะครับผมมันจะมาในคู่สอง เก้าในงวดที่ผ่านมานะครับเก้า สองนี่ครับเก้า สองตัวนี้มีแต่สองบ่มีเก้านะครับเก้าตัวนี้เราเขียนเพิ่มเข้าไปเสยๆนะครับเนาะเสยๆนะครับเพื่อนๆเพื่อที่ให้มันเดินต่อนะครับเราเขียนเพิ่มเข้าไปซื้อแต่ว่ามันสิเป็นแปดตัวแต่ว่าเราสิจับเอาตัวนี้นะครับเราจะจับเอาสูตรที่หนึ่งนี่นะครับเจ็ดตัวนี่นะครับมันเดินมามันยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สอง เก้า สองนี่นะครับเก้า สองนี่เนาะสำหรับงวดนี้นะครับเข้าประมวลผลออกมาแล้วสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่งได้ไปที่สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเลขสูตรที่นี่ตัวนี้นะครับเฮาสิจับเอาสูตรนี้นะครับจับเอาสูตรที่หนึ่งนี่ก็สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เดี๋ยวเฮาเสี่ยวตัวนี้ไปเทียบกับสูตรที่เฮาประมวลผลเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ นะครับผมในสูตรที่เฮานะครับผมสูตรใหม่ของเฮาก็ได้ไปที่ตัวนี้นะเจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม ห้าแต่ว่าสูตรเก่าที่มันเข้ามาก็คือสูตรที่หนึ่งเฮาสิจับเอาสูตรที่มันบ่หลุดเนาะนะครับผมก็คือสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะสอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเพื่อนๆถ้าเฮาสิ นะครับเพื่อนๆถ้าเฮาสิเทียบใส่กันแล้วตัวใดนะครับเนาะเลขตัวใดมันสิมีนะครับสองตัวมันสิชนกันนะครับเอามาครบสองตัวล่างชนนะครับเนาะเทียบชนมันก็จะมีเลขเจ็ดนะครับเนาะมีเลขเจ็ด นะครับมันจะมีเลขเจ็ด นะครับผมมีเลขเจ็ดเนาะ นะครับเลขเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะเลขเจ็ด แล้วมันก็จะมีเลขแปด มันจะมีเลขแปด แล้วมันก็จะมีเลขศูนย์ เลขศูนย์ แล้วมันก็จะมีเลขสอง เลขสองตัวนี้นะครับเนาะ แล้วมันก็จะมีเลขสาม เลขสามตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะ มันจะได้ไปห้าตัวนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม นะครับเพื่อนๆมาครบสองตัวล่างของเราจะได้ไปที่ เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สาม นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่ตัวนี้นะครับเนาะนี่คือมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะมาครบสองตัวล่างได้ออกมาแล้วตัวนี้นะครับเจ็ด แปด ศูนย์ สอง สามนะครับถ้าเจ็ด แปด ศูนย์ สอง สามนะครับเพื่อนๆบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิเอาเลขสูตรนี่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาเลขสูตรที่เฮาเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยของเฮานี่มาเทียบนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยมาเทียบนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับนี่คือหลักสิบกับหลักหน่วยที่เป็นเลขที่เฮาเทียบชนมาทุกงวดนะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเป็นสูตรหลักของเฮานะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งนั่นนะครับเพื่อนๆได้ในในหลักสิบได้สอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ สอง สอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับสอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเดี๋ยวเฮาเสียวเลขหลักสิบหลักหน่วยไปเทียบนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆถ้าเฮาเอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาเทียบนะครับหลักสิบก็คือสอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์เนาะนะครับสอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ในหลักสิบนะครับเนาะสอง สี่ เจ็ด แปด ศูนย์นี่คือหลักสิบ หลักหน่วยก็จะเป็นแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองนะครับ จะได้นี่คือหลักนี่หลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับบานที่นี่นะครับในหลักสิบจะชนตัวใดนะครับในหลักสิบชนสองนะครับเนาะชนสอง นี่ชนสอง ชนสี่ไม่มีนะครับไม่มีสี่ชนเจ็ดนะครับ ชนแปดนี่ชนเจ็ดตัวนี้แล้วก็ชนแปด แปดตัวนี้แล้วก็ชนศูนย์ นี่ครับสองเจ็ดแปดศูนย์ได้สี่ตัวนะครับเนาะสองเจ็ดแปดศูนย์ นะครับได้สอง เจ็ด แปดศูนย์นี่คือหลักสิบนะครับหลักสิบได้ไปสี่ตัวนะครับเนาะสองเจ็ดแปดศูนย์ ได้สี่ตัวนะครับเนาะบานที่นี่นะครับเพื่อนๆในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยนั้นจะชนไปที่นะครับเนาะ หลักหน่วยจะชนไปที่เลขแปด เลขเก้าไม่มีนะครับเลขเก้าไม่มีมีแต่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ นะครับ เลขหนึ่งไม่มีมีแต่เลขสอง แล้วก็เลขสามไม่มีนะครับเนาะมีแปดศูนย์สอง นะครับ ได้ไปที่แปด นะครับเนาะแปด ศูนย์ สอง ได้สามตัวนะครับเนาะอันนี้ได้สี่ตัวจับคู่กันมันสิได้สิบสองคู่นะครับได้สิบสองคู่นะครับเพื่อนๆจะได้สิบสองคู่สอง แปด สองศูนย์ สองสอง เจ็ด แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะครับเนาะแล้วก็แปด แปด แปดศูนย์ แปดสองแล้วก็ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง นะครับเพื่อนๆเนาะที่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ ที่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับสิบสองคู่นะครับเนาะ บานนี้สิบสองคู่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเอามาเทียบใส่กับเลขสิบห้าคู่นะครับสิบห้าคู่นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะในตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในตัวนี้นะครับเข้ามาแยกหลักสิบหลักหน่วยนะครับผมแยกหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับในในในเลขในเลขมาครบสองตัวล่างนี้นะครับเนาะถ้าจับวินกันมันได้ยี่สิบคู่นะครับเพื่อนๆจับวินกันได้ยี่สิบคู่นะครับตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับมันได้ยี่สิบคู่แล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เขาแยกแล้วนะครับเราแยกหลักสิบหลักหน่วยแล้วนะครับแยกหลักสิบอันนี้แยกหลักหน่วยนะครับเนาะแยกออกมาเป็นเรียบร้อยแล้วได้ไปตัวนี้นะครับหลักสิบได้สองเจ็ดแปดศูนย์ สอง สองเจ็ดแปดศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์แปดสองนะครับศูนย์แปดสองนะครับเนาะแยกหลักสิบหน่วยจับคู่ได้สิบสองคู่แล้วถ้าเอามาเทียบใส่กับสิบห้าคู่เฮานี่นะครับเนาะสิบห้าคู่ของเราที่สูตรเดินดีนี่ครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องมันก็จะชนกันไปที่คู่สองแปดนะคู่ที่แรกนะครับคู่สองแปดเนาะคู่ที่หนึ่ง นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเนาะ สองแปด นะครับเนาะคู่ที่สองนะครับสองศูนย์ นะครับสองศูนย์ คู่ที่สามนะครับผมเจ็ดแปด เจ็ดแปด นะครับคู่ที่สี่นะครับเจ็ดศูนย์ นะครับ คู่ที่ห้า คู่ที่ห้าคือแปดแปด คู่ที่ หกนะครับนะคู่ที่หกคือแปดสอง นะครับแปดศูนย์บ่มีนะครับแปดเก้าก็บ่มีแปดสอง นะครับแล้วก็คู่ต่อไปคือศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์สอง นี่ครับตัวที่มันคือกันก็คือตัวนี้ครับสองแปดสองศูนย์ นะครับตัวที่คือกันเนาะนะครับเพื่อนๆตัวที่มันคือกันนะครับห่อกระจับลงมาอีกนะครับเนาะสอง แปด สองศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ด แปด เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปด แปด แล้วก็แปดสอง แล้วก็ศูนย์ศูนย์แล้วก็ ศูนย์สอง นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ แปดคู่นะครับเพื่อนๆเนาะได้ไปที่แปดคู่นะครับแปดคู่นี่นะครับเนาะ นี่ครับแปดคู่นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าจับเทียบชนนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเนาะเทียบชนสองสูตรนะครับผมมาครบสองตัวล่างเทียบชนสองสูตรเดินมาอันละสิบงวดนะครับเนาะตัวนี้ก็สิบงวดตัวนี้ก็สิบงวดนะครับ สิบงวดต่อสิบงวดนะครับเอามาเทียบกันแล้วนะครับได้เลขห้าตัวนี้ครับเจ็ดแปดศูนย์สองสาม นะครับถ้าจับวิ่นกันน้ำที่ได้ยี่สิบคู่นะครับเลขห้าตัวนี้ได้ยี่สิบคู่ นะครับแต่ว่าเฮ้าแยกแล้วนะครับแยกเอาตัวเอาหลักสิบหลักหน่วยของเฮ้ามาแยกนะครับแยกตัวนี้ออกจากกันนะครับแยกหลักหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ไปที่สามตัวนะครับเนาะสองเจ็ดแปดศูนย์นี่คือหลักสิบนะครับแยกออกมาแล้วอันนี้หลักหน่วยแยกมาแล้วแปดศูนย์แปดศูนย์สองจับคู่ได้สิบสองคู่เอามาเทียบใส่กับสูตรหลักของเฮานะครับสูตรหลักของเรานี่นี่ครับสิบห้าคู่กับสิบสองคู่ตัวมาครบสองตัวล่างตัวนี้สูตรหลักของเราสิบห้าคู่จับคู่กันแล้วเทียบชนกันมีชนกันอยู่แปดคู่นะครับสองแปดสองศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ แปดแปดแปดสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะครับผมเอานะครับผมเพื่อนๆเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเฮากะนะครับผมได้เอามาให้เพื่อนๆในตัวนี้เนาะนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเด็กเด่นของเฮาก็คือตัวนี้นะครับเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆนะครับเนาะมาครบสองตัวล่างนะครับเนาะมาครบสองตัวล่างสูตรเดินดีเดินยาวต่อเนื่องตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรใหม่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็เอามาเทียบชนกันได้นะครับเนาะถ้าเลขมันนะครับผมเนี่ยมันก็จะเร่งไปเลขตัวนี้นะครับเนาะสามตัวนี่ครับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์สองคู่นี่ครับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเพราะว่าเลขเจ็ดของเขามันเด่นในหลักสิบนั่นเองนะครับเนาะนะครับผมถ้าเขาสิเร่งไปที่หลักเจ็ดนะครับมันจะมีอยู่สองคู่นะครับผมเพราะว่าเลขเจ็ดมันเด่นในหลักสิบนะครับเนาะ มันจะมีอยู่สองคู่นี้ นะครับคือเจ็ดแปดกับเจ็ดศูนย์นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆมีสองคู่นี้ที่เด่นที่สุดนะครับเนาะ เด่นที่สุดนะครับถ้า ถ้ามันตัวนี้มันก็ชนตัวนี้นะครับมันชนเลขวิ่งล่างตัวเดียวคือเลขแปดนะครับตัวนี้มันก็เข้าแต้มนะครับเนาะแล้วก็มีเลขเด่นนะครับติดเลขเด่นก็คือเลขศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยเก้ากับศูนย์แต่เก้าหลุดไปแล้วเพราะว่าเก้านะครับไม่มีอยู่ในครบสองตัวล่างนะครับเนาะไม่มีอยู่ในครบสองตัวล่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับในตัวนี้แต่ว่าเจ็ดตัวมีอยู่นะครับสูตรเก่ามีนะครับแต่สูตรใหม่บ่มีเก้านะครับเนาะ ไม่มีเก้านะครับมีแต่เจ็ดกับแปดกับศูนย์นะครับกับสองกับสามเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆการเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเอาเลขตัวนี้มาให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมมาครบสองตัวล่างนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับผมเลขหกตัวจับคู่กันจะได้สามสิบคู่นะครับเพื่อนๆแต่เฮากระเทียบนะครับเทียบชนแล้วได้เลขห้าตัวนะครับผมได้เลขห้าตัวนะครับผมมันจะได้ไปที่เลขห้าบ่มีนะครับเนาะเลขห้าจะไม่มีนะครับเพื่อนๆมันจะมีมันจะไม่มีเลขห้าเนาะเทียบแล้วนะครับจะไม่มีเลขห้านะครับ เลขห้าจะไม่มีนะครับเทียบแล้วเนาะนะครับผมในตัวนี้นะครับเนาะอันนี้คือมาครบสองตัวล่างหกตัวนะครับเทียบชนแล้วได้ห้าตัวนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแอดเดี๋ยวเอาเพียงจำนี้นะครับลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอาขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห่งแก้มแดงอองตองคือเกาเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมโชคมันลำด้วยไปพร้อมๆกันนะครับผมวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีเฮไปพร้อมๆกันเด้อนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเพื่อนๆเนาะกะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับเนาะนะครับผมนะชีวิตของคนเฮานะครับเพื่อนๆเนาะมันก็ต้องทำงานเป็นหลักนะครับเพื่อนๆเนาะเสี่ยงดวงแต่พอประมาณนะครับเพื่อนๆเนาะอย่าให้เจ้าของนะครับผมมันเดือดร้อนนะครับเวลามันพลาดพลั้งไปนะครับอย่าให้มันเดือดร้อนกระเป๋าเฮานะครับเพื่อนๆเนาะเฮาแบ่งครึ่งนะครับแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับเนาะนะครับผมเอาตามกำลังของเฮานะครับเพื่อนเนาะเสี่ยงดวงแต่พอประมาณนะครับถ้ามันได้ก็ถือว่าเป็นการนะครับหมุนอ่าอำนวยความสะดวกให้เฮาเพิ่มขึ้นไปอีกเท่านั้นนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงส่ำนี้นะครับลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ